ทักทายกล่องก่อนทักทายกล่องก่อน
ดีจ้ามาเก็บเห็ดเด้
มาเก็บเห็ดเด้อเนี่ยเด้อหลาย
อ เห็ดปวกไฟมันหลายอยู่ก็เลยโทรเอิ้นื
อ อ
พุ่น
อีวาวของเขาไปอ่างอยู่
ก็เลยเห็น
เฮียค่ะ ปลาแฝดเด้นี่นั่งน้ำกันนี่ค่ะ <laughs>
โอ้มีแต่ดอกงามๆเริ่มออกแล้วเด้ครับพี่น้อง ได้ไข่ค่าไข่ผักบ่น้อนี่ ถ้าล่นให้มันเท่าเดียวพ่อก็เลยไปหยอดน้ำจักหน่อยแล้วก็ละโคด้วยไป
โอ้ยคือหอมเลยครับ
ฮะสูตรการกินแกงเห็ดของจานจ้ะ
เก็บของหน่อย แยกกันเอาเพิ่นกัน
โอ้ สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ <laughs> ได้เวลาแล้วค่ะวันนี้สิมาเก็บเห็ดปวก ตามมาเลยค่ะ
ไปเลยครับ พี่น้องครับ
วันนี้พ่อน้อยบ่อยู่พ่อน้อยไปใส่เบ็ดอู้ลืมเสียม
นี่ครับ เอารถ
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น
ไม่มาครับ อยู่ในโพนนี่แหละครับ พี่น้องครับเห็ดปวกครับ
มาค่ะ
นี่ครับยายยายไส้เป็นผู้ชี้เป้าครับ
พูดอ่ะพูดอ่ะ เก็บเก็บ
คุณยายสวัสดีแฟนคลับก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทักทายกล่องก่อนทักทายกล่องก่อน
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีจ้ามาเก็บเห็ดเด้อ
มาเก็บเห็ดเด้อเนี่ยเด้อหลายหลายเห็ดปวกเนี่ย
เห็ดปวก
จะเอาหมองใดก่อน
หลา
เอาเลยไส้
ยหลายคักหลายแน่นี่
โอ้
กำยียังไงว่าสิเก็บเก็บยุ่มหนึ่งแล้วนี่เลี้ยวไปมันหลายอยู่ก็เลยโทรเอิ้นื
อ อ
พุ่น
อีวาวของเขาไปอ่างอยู่
อ่านะ
อันนี้มาเก็บอยู่บ้านจอมทองเลยครับพี่น้อง พ่อน้อยไปหาใส่เบ็ด
อ่า
ไปเจ้าเป็น
ครั้งแรกของปีครับใต้มาเมืองในใต้
นี่ค่ะ
อืม
เอ้ย
หัวนะเอาจิ้มย้ายจิ้ม
นี่
นี่ก็ตำมาสิ
นั่นลูกคน อืม
หามาถ่ายคลิปอยู่
ใช้คลิปอยู่เสียโลดจัง
โอ้รถน่ะอ้อยดิจอดที่ตารางเฮียนเอ้า
ท้ายเบิดเราบ่ทั้งที่ท้ายเราบ่
พ่อใหญ่ลุงไปว่าได้เห็ดว่าซั่น
บ่
มามาเก็บเห็ดพะนะว่า
พุ่น
อ่ะ
พาน่ะอ้อยมาหอยก่อนซ้ายพุ่นนะ
เออ
อุ้ย
โอ้ย
เอาบ่แม่นเพิ่นเฮ็ดดอกเหีย
ใหญ่กินแล้ว
เนี่ยอีหยังคือเอาบ่เบิด
เอาไปพอไหม
นี่ค่ะ
นี่มาหมองบานบาน
เพียเพีย
โอ้ตื่นเร็ว
ครั้งแรกของปีนี้เลยเลยครับนี่เก็บเห็ดปวกครับ
ฮ่าฮ่า ฮ่ากันไปอยู่นั่น
บ่หันฝนก็ตกลิ้นลงมาไปปล่อยเฮ้ยปล่อย
อืม
ไหนตาไฟครับผม
ผู้ใดคือฮู้ว่าเห็ดออก
สองดอกใหญ่ๆ
โอ้ ยสมุน ไปเอาบักฮุง
อืม
ก็เลยเห็น
เนี่ยค่ะ
คุณใส่สองดอกญี่ปุ่นครับ
เก็บเก็บนะอ้อยเก็บ
ถ่ายถ่ายได้เดี๋ยวนี้
<laughs>
ถ่ายแล้ว
นั่งเฝ้าโพ้นหาเจ้าคอใจแก่อยู่
เลย
นี่ช่วงนี้ผมบ่ทันมา
เก็บเก็บให้พี่น้องเบิ่ง
อืมเด้
เพิ่นไปอยู่เมืองนอกเพิ่นบ่ได้เก็บเห็ดปวกคือเรา
ปลาใหญ่ๆซั่นดอกเนาะชาย จ้าเก็บอันกังเวเขาบอกมุนเอามีแต่กี่อยู่อุ่นคู่พ่อใหญ่ปอกกันน่ะ
นี่มันบานแล้วเนาะ
อืมมันบานอันเฮาก็เกิดก็มีอยู่พอแล้วพอแล้ว
เอ้า โอ้หมด
หมด
นะ เออ อะ มานะ
อุ๊ยอันอันขามันแหมมันจนสิเน่าเลยตัวนี้เยอะเกิน
อันนี้ดอกม่วงมันดอกมันเกิดก่อน
โคตรหลายมันเป็นห้างมันโอ้ยขามันขามัน
เพิ่นว่า
นั่น
อันเดี๋ยวสิอันนี้สิ
พี่นอหนึ่ง
เดี๋ยวอันนี้สิเขาไป
นี่เพิ่น
ให้อีสายเพิ่นว่าอันเจ้าหาเบิ่งน้ำหมู่นั่นมันสิมีบ่พะนะก็เลยหาเบิ่ง
ก็มันก็พี่เหลือเพีย
หมดกะ
หมดหลายหลาย
เดินที่แม่นบ่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเนี่ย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 
เดี๋ยว
หลายค่ะ
มันบานแล้วเนี่ย
มันสิเฒ่าแล้วเนาะทางคุณบ่มีบ่
<laughs>
มีอยู่บ่ยาย
มีอะไรใส่เป็นกีจีนี่ครับทีหนึ่ง
โอ
มาจิ้มใส่จิ้มเอาเสียมจิ้ม
้
<laughs>
ก็เหลียวเห็น
<laughs> เอาขวดอันนี้ออกมันก็เห็นด้วย
นั่นนั่นดินั่นดิอุ๊ย
เออ คนบ่เฮ็ดไป
โอ้คนตาตีบเนาะ
อืม
บ่เห็นหยังนี่ค่ะพี่น้องค่ะ
น้อยมันบ่
ผู้ใดก็คันแขวอยากเก็บปรึกษาว่าได้ก็บ่ฟังหิ้วไว้ก็บ่ฟังบักห่าขวดจิ้มเอาจิ้มเอา
แต่ยังมือ
มันเอาก็สิออกมื้ออื่นมาอีกอยู่
<laughs> อีใหญ่เราสิมาเฝ้าโพนแต่เติกเด้อ
<laughs>
โอ้ยมันคาหากไผ
อืม
นี่ค่ะ
น่าจะมีอยู่ด้วยครับแต่นี้
เอ้า หาแม่ตับ
ก็เลยโทรหาแม่
แม่นมันจมดี
เดี๋ยวอยากให้มา
<laughs>
โอ้ย
ฝาแฝดเด้นี่นั่งนำกันนี่ค่ะ
ทางหน้ายายหมอนน่ะบ่มีบ่
จากน้าอ้อยเราไปหาเถอะ
มันไปหาแล้วอีบ้าวไปหาหันละ
บ่
บ่รู้แล้วไปหาเบิดแล้ว
เออมันหมดหลายหมด
อีใหญ่บ้านอีใหญ่ฝนตกบ่มัน
ตก
โตบ่แห้งอะเมื่อคืน
จ้ะ
นี่พี่น้องหมดครับผม
เออ
อันอีอ้อยไปนั่น
อื้อดอกนี้
บ่หาเบิ่งด้วยเด้อ
อืม
โอ้ย
หาแล้วบ่มี
ถ้าแม่นนี่นะเบิ่งถ้าเบิ่งดอกนี้ครับเป็นแต่
สะออนขา
ขาใหญ่ยาวครับอึ๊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 บ
โอ้ โอ้โอ้ตายๆๆๆโอ้หมดกัดมือหมดกัดมือ
ขา
<laughs> พี่น้อง
สองดอกนี้ยายเป็นผู้พ้อเด้ครับ
อื้อหือมดอิหยังนี่ใหญ่คือกัดคักแท้
มดงามดำ มื้อแลงอีบ่าวสิไปหาไต่
อยากอ้างค่ะ อยากอ้าง นี่ค่ะ นัดกันกับอีบ่าวแล้วมื้อแลง อีบ่าวบอกว่าบ่มีโทรศัพท์ ทรายบอกว่าเอาโทรศัพท์อีใหญ่ไปเลย
ปื๊ดหมดเลยครับนี่ใช่ๆเพราะอันพญามดไส้พวกนี้นี่มันตัวใหญ่อื้อ
เรามาเฝ้าเห็ด
โอ้ นี่ออกจากโพ่นแล้วครับ ได้ประมาณนี้แหละครับ
มันเพิ่งออกค่ะ
มันออกไหม
ได้ซ้ำนั่นน่ะ
เออ
เนี่ย
อันนั้นไปให้ไงแกง
เออ
ฮะ
ปั่นกันพลปน
เอาซั้น ทรายได้แล้ว
มันไม่แกงซะ
อันนี้ให้อีใหญ่ให้ให้น้าอ้อย
ของซ้ายก็ยังได้แล้วนี่เลย
เออ
นี่พอดีหมกนี่
ได้ปน
สะอ่อนเด้
ได้
<laughs> เบิ่งในขามันเนี่ยสะอ่อนเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวขูดโชว์ก่อนจักดอก
ปีแรกเด้นี่เขาก็เคยเห็นเห็ดปวก
โอ้ยม่วนครับ
โอ้ยจอดเลย
<laughs>
ผู้ใดมาก่อนจอดเลยนี่บ่แม่นได้ปะโทบ่
เอาไปรอบแรกบ่ได้หลายปานใดดอก
เอาเมียแล้ว
รอบแรกเอาอยู่ไส
โอ๊ย
ใส่รอบเนี่ย
เอา เอาอยู่หุ่นน่ะ
มันเบิดไปฮะนี่
เบิดแล้ว
ห่วยแม่นบ่
อ้ายน่ะ หาอีกจักหน่อยแหน่
มีของใต้เลยทำมีแล้วครับ
สิเอาให้ยายไปแกงค่ะ เออ ไว้ให้น้าไปแกง เพราะว่าของทรายได้แล้ว น้าบ่าวเก็บไปส่งแล้วรอบหนึ่ง
มันบ่ทันเอาออก
อ่ะอ้าง
หลาย
ซ้ายเนี่ยไปตีไง
ก่อนค่ะ นี่ค่ะ
อันว่า
จำไว้
ประทางซุมนี่เขาซุมนี่เขาอักเอาเพิ่นเขาบ่จังบ่เอิ้นเพิ่นบาด
อีแม่ใหญ่ขูดร้อนร้อนเด้อ มันจั่งสิแกงแซ่บ
ไปปะมนเอา
ไป ไปหาไสบัดนี้
ไปเบิ่งโค้งในน้านะมันคือ
เอิ้นเนี่ยนะไปนำนะ
โค้งเนี่ย
ตอน
พากันแยกย้ายแล้วครับผม
เขาลง คนหลายกว่าเห็ดค่ะพี่น้อง <laughs> อั่นทราย
ครั้งแรก
อั่น คือตอนช่วงบ่ายน่ะ น้าบ่าว บ่าวรุ่งนะคะ เพิ่นเก็บไปส่งให้ทรายแล้วได้แกงหนึ่งนี่ล่ะ แล้วก็เมื่อกี้ทรายเก็บได้ก็เลยเอาแบ่งให้ยายกับน้าไปแกงค่ะ ทรายก็สิไปแกงกันอยู่เรือน เดี๋ยวทรายพากลับไปแกงเห็ดเด้อค่ะ
ดอกนั้น
คำเลยเด้อครับพี่น้องครับบัดนี้
สุดยอดเลย โอ้สวัสดีครับพี่น้องผมพ่อน้อยซอยเดิม
สวัสดีอีกรอบหนึ่งค่ะ
โอ้มีได้ไปเก็บเห็ดน้ำลูกสาวมันนี่เบิ่งแหน่พี่น้องเลย
บ่แม่นนี่บ่แม่นอันทรายเก็บเดะ
แม่นบ่โอ้อันเก็บใส่ไปเก็บกับตั้มน่ะเพอใหญ่บ่
แม่น แต่อันนี้อีบ่าวเอามาส่งให้ก่อนหน้านั้น
อันนี้ น้าบ่าวเอามาเฮอก่อนหน้านั้นว่าซั่น
เบิ่งแหน่ค่ะ
โอ้มีแต่ดอกงามๆเริ่มออกแล้วเด้ครับพี่น้อง
นี่ค่ะจั่งสิแซ่บ
ป้ากินข้าวยายันไปหาเลาะเบิ่งจักหน่อยอยู่
แหน่
ห้ามมันลอยออกเลาะแถวคือๆนี่
มาสิแกง
มื้อนี้มันฮ้อนเอาอย่างหนักเลยเด้
ถามว่าเผ็ดบ่
โอ้ยแกงเห็ดได้เผ็ดแกงเอาแกงหอยย่ายเผ็ดแกงเห็ดย่ายเข้มครับ
หอย
อันนี้เมนูเสริมนะเด้พี่น้องมึงจังหน่อยกันนะ
<laughs>
แมงดาพอรุ่นแม่เพิ่มมาแล้วครับ
อยากมาออกกล้องนำ
เสิร์ฟตู้เย็นไว้มาเด้อครับวันนี้กินก้อยแมงดากับแกงเห็ดปวก บีบแรงเด้อ
เอาเดี๋ยว
เห็ดโอ้ยเห็ดตกเห็ดตก
ลำผิด
โอ้หอมอยู่โตมยา
โอ้ เต็ม หม้อเลยครับ
ยังไม่เต็ม ครึ่ง
ครึ่งหม้อ พริกสดตำหอมๆใส่ลงไปครับ
บ่เอาเผ็ดปานใด
ใส่บอกตำว่าแกงเห็ดปวกนี่ อย่าจะใส่หยังหลาย
บ่ต้องใส่หยังมาก แม่นค่ะ
ให้แบบรสชาติของวัตถุดิบมันออกมาแบบหอมๆเราจั่งสิได้รับรสมันแบบ
แต่ว่า ขาดบ่ได้ค่ะ
ชูโรงครับผม ชูโรงชูรส เกลือครับ แค่บ้านดุงเหรอครับพี่น้องครับผม บ้านบ้านดุงเมืองอุดรครับ
เออ แม่ชวนทรายไปอุดร
ไปเห็นครับ
เลาอยากกินแหนมเนือง
อีหลีนะ
สั่งได้บ่คะ
บ่มั่นใจครับ ไปเขียนหน่อย บ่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 ดีกว่า ปลาแดกแม่ปางเด้อครับตรงนี้ หนึ่ง ประมาณสองเคืองครับผม สอง นิดนึงครับนี่ละเบิ่งนะครับ เนื้อเห็ดนะครับ
มีน้ำสต๊อกไหม
อืมบ่พอเลยใส่ อีกนิดนึงครับ
เดี๋ยวมันเบิด
น้ำยังบ่ทันได้พอปานใดเลยครับ เดี๋ยวเติมอีกจักหน้อยหนึ่งครับเพราะว่า
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วเออ อันนี้นี่ เดี๋ยวน้ำเห็ดมันก็สิออกมาเองครับกะทิหน่อยสอนมาครับผม
แม่นค่ะ
ถ้าเบิ่งนะครับ
แต่ว่าผู้ใดมักซดหลายหลายก็ใส่หลายหลายก็ได้ อย่างเช่นทรายเป็นต้น
นี่ครับ ไปเก็บมาแล้วก็มาแกงกินอื้อแซ่บคักขนาดครับแต่ว่า
แต่ว่าบ่ได้แกงเห็ดที่เจ้าของเก็บ <laughs>
อืม
ฟักแมงดาเสือกับปลาตองพี่น้องแต่ปลาตองซื้อเบ็ดมื้อนั้นล่ะครับ ฟักเนื้อมันไว้แล้วล่ะแต่กับมื้อนี้เลยมา ฟักกันแมงดาเสือสี่ห้าตัวครับพี่น้อง
อ๋อเสิร์ฟปลาแดกอยู่
เฮ้อมีได้เสือได้ลูกพอละ ปล่อยเสือ ไฟเฮาจะมืดจังไหมเนาะ
เจ้าของก็หยับไปเนาะ <laughs>
เรียบร้อยแล้วบ่ครับพ่อ
เออเอาซ้ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไปอั่นลวนบ่
เพราะว่าปลาฟักมุนแล้วล่ะแมงดามีเอามุนไปเลยก็ได้ดอก วันนี้ เรามาปรุงเสื้อหม้อนี้แหละ
อ๋อปรุงดิบก่อน
พี่น้อง แม่นลูก เห็นห้างมดส้มไว้หน้าบ้านมันนะเราจะเอากระไดไปง่อยเอามันสีสูงๆจังหน่อยเด้วันนี้ห้อยไปเลยลูกอันนี้หมดบ่คือแมงโอ้แมงมันบินมานำไฟ
เจ้าเกี่ยวข้าวแล้วบ่ เดี๋ยวผู้บอกมานอนผีมันจังสว่าง
ใหญ่แล้วก็ยังย่านผีอยู่บ่เด้ <laughs> เดี๋ยว <laughs> พอพอกับหลาน
ก็ต้องหาผู้บ่าวมานอนเป็นหมู่
ซ้ำนี่แหละพี่น้อง
โสดอยู่บ่เดี๋ยวนี้ครับ
<laughs> หาบ่ได้ที่ผู้บ่าวหาแต่ดาว
เดี๋ยว
โอ้แดงครึ่งๆครับ
<laughs> สิเผ็ดๆจังหน่อยเนาะลูก
สองค่ะเดี๋ยวอยู่ในเฮือนปุ๊บ
เอาบาทนี่ ว่ามันครบแล้วเหรอเว้ย เราไปคักเสื้อมดแดงก่อนได้อพี่น้องบาทนี่แล้วยังเรามาเสื้อผักหอม แล้วก็ละโคเลยครับพี่น้องมัน ไป
อืมพอหน่อยขึ้นแล้วครับ นั่นแหละครับห้างห้างมันอยู่หันครับ
ที่ดินมีเป็นแต่สุดบ่ลูก ลุกปึ้งลงลงไงหลังมีไว้ด้วยเนาะ
แนะนำจับ จับไปถ่าครับเอาเลยครับ
เออสีจับจับไว้ยังไงเด้อ
จะซุ่มไปกันเลย
โอ้ห่างมดส้มก็อยู่สูงพี่น้องเอ้ย ได้ไข่ค่าไข่ผากบ่น้อนี่
โอ้ โอ้ โอ้ร่นฟูขวดเลยครับ อืมอืม
มันเฮาหม้อเคยอยู่บ่ลูก
มันล่นด้วยเลยครับพ่อ
โทษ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 
ล่นลงก่อนครับ
ลงก่อนเนาะมันอยู่ซึ้งโพด <laughs> ขอตั้งกันโอ้หลายอยู่นี่ โอ้ชีวิตไทย ฝนตกดินฟุ้ง หมดกัดหมดกัด มีท่านหลายประเด็นเนาะลูก <laughs> หมดกัดพี่น้องหมดกัดเอาสั่งนี้ละ
โอ้นี่รอบสองเลยครับเนี่ย
ถือว่าได้การแล้ว โอ้หมด
แล้วจำถือไปให้ครับพ่อครับ
เลิกกันลูก
แล้วจำถืออันนี้ไปให้ครับ
โอ้เตี้ย
พ่อถือตะบันไดไปเลยครับ
โอ้ หอมแล้วเด้อพี่น้องบ้านนี้นี่ละผักหอมก็ได้ ผักสะระแหน่หอมที่โอ้ลืมพอลืมซอยตัวตำ ทุดเสเลยเนาะลูก นี่
บานๆใส่เลยครับ
หอมแดง หอมโบได้เบิดครับพี่น้อง
หาได้ปลาเนี่ยบ่ ปลากระแยงมาหมกแต่โคสม
สำหาได้นี่แหละ แบบง่ายๆมัน
โอ้แต่เสียบเลยครับมึงสีสันไหมครับ
ว่ามีต้องห่วง บัดนี้ก็ละ
จึงคือ
เขาล่นให้มันเท่าเดียวพ่อก็เลยไปยอดน้ำจักหน่อยแล้วก็ละโคด้วยบัดนี้
อากาศมันอยู่ที่กรุงเทพเลย
ฮะถ้ามากินน้ำกันเด้อพี่น้องก้อยปลาตองเสื้อแมงดาสุดยอดเลยละมัน ได้การแล้วล่ะลูกบัดนี้
เกี่ยวผู้บ่าวไหม ถ้าใครอยู่ไหน
โอ้หมดกัด
ผู้บ่าวแบบโอ้ยกินเหล้าสมอยู่สองคน
นี่ เอาเรื่องเราเรื่องยาแท้
หันมาทางนี้ครับกระถินน้อยอัปเดตแกงเห็ดอยู่ครับ
ยังบ่ฟดเลยค่ะ ไฟบ่แรงมื้อนี้มื้อนี้เป็นคนไฟบ่แรง
เอาเดี๋ยว พอละข้างแก๊สไปเด้อ
จ้า บ่ต้องท่าดอก
อืมกินเริ่มบอกกันเลยครับพี่น้อง
กำลังฟดอ้อๆ
ไม่กินอะไรหรอกกินอะไร
เป็นยังไงเดี๋ยวนี้ครับกระถินน้อยมันคือบ่ฝดบึบบึบบับบับเนี่ย
สุกแล้วสุกแล้ว
เบิ่งกันนะครับผม
มาเบิ่งค่ะมาเบิ่ง
คำว่าสุกนี่มันเป็นจังได
กินคนดีมาก
เห็ดปวกมันบ่สุกยากเด้อจ้ะกินดิบก็ได้เด้แต่ว่าซุมื้อนี้ก็แบบสารนั้นสารนี้มันหลายนะ
โอ้คือหอมเลยครับ อืม
ใส่แค่ผักอีตรูก็พอนะจ๊ะ แต่ว่าแกงใส่ดอกบะเอือก็แซ่บอยู่เดะ
แกงเห็ดนี่แบบคันเฮ็ดแบบบ่เค็มเกินไปแบบเป็นรสสีแบบ
เห็ดปวกอย่าให้มันเค็มจ้ะ
พอดีนี่ซดน้ำมันแบบแซ่บหวานลงคอยำเห็ดปวกไปยำกึบกึบนี่โอ้ยว่ามันยำ
มันสิหวาน คิว ซี เราบ่ว่างแม่นบ่
มื้อนี้พ่อน้อย คิว ซี แม่ปางเด้ใส่ให้แม่ปางมาชิมมื้อใดตัว
บ่เดี๋ยวแม่ตี
โอ้แม่ปางก็ผู้เชี่ยวชาญเลยเนี่ยนะแม่ปางนะ
คนไม่ได้กินข้าว
ปรุงแนวกินยำไรนี่รอบเดียวตลอดครับ
เจ้าน้ำหลายเด้อเธอ
นะ
แม่มาดูสิ น้ำท่วมเลย
โอ้ย
เอ้คือมันผมคือจังเด็กเด็กหน่อยครับ
ไม่ได้ ไม่ได้กินแกงเห็ดกินสดน้ำเลย กินสดน้ำแกงเห็ดบ่ไปแกงเห็ด
จาง แซ่บคันนี้สิคันสมัครก็แซ่บ
ใส่กับว่าแซ่บอยู่เด้ไอ้ตำมาชิมมา
นั่น บ่บ่บ่คันใส่ว่าแซ่บตำก็ว่าแซ่บครับ
งั้นตำชิมแล้ว
โอ้เริ่มถือกล่องมัน
ยายบุญทันใช่ไหม แล้วป่วยแล้วไหน
เบิ่งพี่น้องนี่
<laughs> ชิมหน่อยหน่อย
อยากกินเม็ดปอกก็ตั้งกันเขาไปหา
ซิมให้ในผมนะครับ
หรืออาจจะจืดนิดนึง
ว่าจนจะเอา
อืมแซ่บสำหรับตำแซ่บ
พอจะไปหาซ้ายเอาเขาดำหน้ามาแล้ว
มาเด้อพี่น้องแฟนครับสู้ผู้สู่คนครับผม
แต่ว่าคุณปอก็ทำไมสิจางวะ
ใครนะคุณจ้าจ้า
มากินแกงเห็ด
อีกนิดนึงเนาะ
เขาเราป่วย
ปวกครับ
นิดหน่อยเนาะ
เอานิดหน่อยกันเลยครับ
ถ้าเขาไป เขาก็ต้มต้มแบบ
โอ้ยคนขนาดเดี๋ยวผู้ชายแค่ไหนจังสิตาขึ้นมาให้พ่อแม่พี่น้องมาใกล้ๆหน่อยใส่
ให้เรา
ฮ้อนๆกันมา
เราให้แต่ตัวใหญ่
ต้องเอาจีจี
อือหื
ตามมา
อเห็ดปวกครับเห็ดปวก
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
อีกคำอีกคำอีกคำอีกอีกครับพี่ครับพี่
อ่างอ่างอ่าง
อ่างพ่อแม่พี่น้องนะใช่
ถ้าคนที่เพิ่นอยู่เมืองนอกเจ้าเพิ่นสิไปเก็บเห็ดปวกใส่มากินเนาะ
โอ้กันเลยครับผมอ่ะ
เราป่วยเขา
ที่นี่ไปเบิ่งลาบปลาน้ำพ่อหน่อยก่อนครับ
เขา
อืม
นั่นไปแล้วแนวไป ไปไปดู
เห็ดปวกนี่คันออกใหม่ๆนี่กิโลละห้าร้อยเด้อครับ แม่นบ่ครับไส้
นี่เหมือนกัน
ฮอดฮอดบ่ครับ
ฮอดบ่พอ
ห้าร้อย
อ้วน
เกิน
พ่อก็มีหูราคาเด้อโสคิดว่าน่าจะเกินลูกแต่แต่เฮ็ดอันละโงกก็ซื้ออย่างหกร้อย
ป๊า ด ปื๊ด
เฮ็ดละโงกแห่งมีซ้ำเฮ็ดโปะเขาได้เสีย
อ่าเทลงมาเลยครับแกงเห็ดปวกหอมๆเก็บมาสดๆจากทุ่งนา
ถ้วยนี้คือน้ำลายก็ถ้วยนั้น
โอ้ ถ้วยนี้เป็นน้ำสีขุ่นๆเนาะถ้วยนี้เป็นน้ำ
ถ้วยของทราย
<laughs> มาเด้อพี่น้อง
ใส่สีสดเอง
นี่ครับโอ้หลับป่านี่นะครับนี่หลับปลาตอง ใส่แมงดา ปันมาลาบหมูครับสีสันนี่สุดเท่านั้นครับ ตอนแมงดาก็นี่ครับ บ้า
ยุ่มๆยำๆมดแดง
หมดหยัง หมดแดงไปเอาหมดแดงบ่ไทย
สอบเลย สอบเราได้หมดส้มเสือก้อยปลาหรือหมดกัดพี่น้องเลย
บ่ซิมแกงเห็ดให้ทรายก่อน
เอาเอาไหนก่อนครับพ่อครับ
โอ้ ยเอาแกงเห็ดก่อนเนาะ
<laughs>
ปลามันเอาดุ
งอก
อยู่ต้นอันนั้นเฮา
อยู่ด้วย อ่า
ยายกิน
ต้นดอกแก้วเฮาพุ่น หั่งบักใหญ่
ดอกจุนๆจีๆนะพอเอาเลยนั่นล่ะนั่นล่ะนั่น
นี่บ่
จ้ะ
อืมสดมีได้เท่าละหลายดอกพี่น้องมันฮ้อน
อืม
อร่อยไหม
หวานหอม
คำแรกของปีครับผม
เอา
อืม
อืมจำหอน้ำ
แซ่บพี่น้องเอ้ย หวาน
หวานบ่เหรอหวานผักบ่
หวานเห็ด
กินแน่เนี่ย
หวานมาเด้อพี่น้องเอ้ยจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดี มาสดเห็ดโปะจิกครับมื้อนี้มีแต่ดอกงามๆ
กินเพื่อพี่น้องเนี่ยพอ
เออกินเพื่อพี่น้องนำละน้องพี่น้องมากินนำอยู่สุมองสุบอนน่ะ ลาบปลาก็ได้อบัดนี้นี่มันลาบก้อยมื้อนี้ก้อยเสือมดส้ม
อ๋อก้อยเนาะครับ
ก็เป็นตาแซ่บ
เสือแมงดาพร้อมเลยครับห้าตัวพุ่น
สีสัน
ผักแพรวผักแพรว
ผักแก้วกินเข้าไปเพราะ
มันเป็นยาอหย่างก็ได้
อายุวัฒนะ
อืมแซ่บพี่น้อง
เอารักษาเม็ดป่ะ
พ่อโทรมา
เรียกกันหน่อยเจ็บท้องหน่อย
ฮะ
สูตรการกินแกงเห็ดของจานจ้ะ
เรียกกันหน่อยเพิ่นกัน
โอ้
ไปวัน
ฮะ
ไปวัน
วัน เจ็บท้องหน่อย
ไปไป
อืม อีกจักดอกกันนะ ไผ่ของใช่ป่ะดอกนี่ ให้แฟนคลับทุกคนนะคะ
ฟองลูก
แล้วดังแห้งกว่า
สดมาเลยแซ่บปานนั้นพี่น้องเอ้ย ดอกบานเหมือนกันนะ
กล้วยปากกล้วยคอ
บอกเลยพี่น้องว่าแซ่บ มาชมดับกลิ่น
เออเอามาสนใจเนาะ
เรื่องนี้หอมแห้ง
ย้อนยาคัก
โอ้ จะได้บอกพี่น้อง
ไม่เห็นอีกจะเสียเด้อ
ก้อยปลาตองเสื้อแมงดาเสื้อมดส้มหนุดกินแมงดาจะเฮ่ครับพี่น้อง
ไปน้ำเหนียวมาสมหมด เพื่อผ้าเห็ด
สวัสดีครับพี่น้อง
แม่สวัสดี
คิดว่ามันละแซ่บ
สวัสดีค่ะ ข้าวไปกิน เนาะ
เมฆปุ๋ยมาเด้อมากินแกงเห็ด ตาปูน้ำพ่อเด้อนี่
นั่งปุ๋ยมาจะได้ลาปะตอง
กับหมอ พัดหมอ
แดง
แบงค์อยู่น้ำเดียว
เราได้เขาจานเนี่ย
ได้จ้ะ
ไม่หวานเนาะ
โอ้หวานแซ่บ
เพิ่มพอกับแม่นะ
มาเด้อ ทีมงานอีสานบ้านดงน้อยครับมามาเด้อครับ
เดี๋ยวจะเก็บไปฝากด้วยจานแม่ตุ <laughs>
เริ่ม
มุ่งมั่นมาก
เริ่มเขาเทศกาลเลย
เริ่มละ
มันออกหลายๆมาโทษพ่อรุ่นแม่ตู้มาเก็บนม
ที่พอเสียมหน่อยใต้เขาสนิมเคยไหม
หึ
เสียมหน่อยใต้มันจะสนิม พ่อกับสดปลาเพราะว่าใช่กับสดเฮ็ดใต้ รับผิดชอบ
แขนดีละปลาตอง คันได้ลงอย่าไปเอ็ดสุกโลดแหล้ว เอื้อมสม
อืมตอนหนึ่ง
เก็บเห็ดครั้งแรกของปีบ่ได้
อืม
เห็ดตับ
ชุลมุนมาก <laughs>
คลิปนี้ก็ม่วนจักหน่อยพี่น้อง
คนหลายก็เห็ด
ทั้งผู้เฒ่าทั้งเด็กน้อย ถือแสไว้ก็บ่ฟังบ่
อืมแห้งสดแห้งหอมเนาะ โอ้แซ่บพี่น้องครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกหมองทุกบอนได้อครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อผมพ่อน้อยซอยเดิมทั้งลูกเขยลูกสาว
นี่เราสินอนหลับบ่ล่ะ
ทั้งแม่ใหญ่ปางครับ กินแกงเห็ดตับปวดจิกครับมันแซ่บ
ครั้งแรกของปีค่ะ
<coughs> ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องมาเด้อครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
มาเก็บนำกันเด้อพี่น้อง